กินเลอฟ้าแล้วก็ออกกำลังกายซั้นตั่ว ผู้หญิงจั่งเรามันจั่งสวย เอ้า เฮ้ย ฮัลโหล เอ่อ อะ เอ้า คือรับเร็วแท้เดี๋ยวนี้
ไม่ถือโทรศัพท์เล่นอยู่เนาะ
เออ อ้ายสำรวยเจ้าว่างบ่
ตอนนี้บ่
อือ
ว่างไม่หยัง
คันว่างน่ะไปเอาแบตให้ข้อยแหน่
เอาแบต
เออ
โอ้ยมันสิมีแบตอยู่นี่
ไปเอานำอ้ายเบิด ไปยืมนำเลา
โอ้เบิดมีแบตติ
เลามีอยู่
เออถ่ายจะเข้า
เออ เร็วเร็วเด้อ ข้อยสิออกกำลังกายฝนมันสิตกก่อน
เอาเออเออเออเดี๋ยวจะไปให้จะเข้าเด้อ
เออ ด่วนด่วนเด้อ ข้อยสิวอร์มท่า
เฮ็ดธุระจะเข้ากัน
จ้าจ้า อืม คือโดนแท้น้อ ผู้ลูกแบดนี่น้อ โอ๊ย บ่ได้ตีโดน จักว่าอิหยังเข้าไปข้างในนี่ โอ้ย มา โอ๊ย ปวด เฮ้
ยากเอา
เฮ้
อย่างเนาะบัดนี้
เฮ้ เฮ้ เฮ้ย ว้า ได้การเว้ย
แม่นหยังบัดนี้
ก็วอร์มตั่วอ้าย
คือเพิ่งวับเพิ่งวับเป็นตาย้านแท้
โอ๊ย วอร์มร่างกายนี่ล่ะ
เอาว่ามันสิไปไสไปแข่งโอลิมปิกทางใด
โอ้ย ก็บ่ล่ะอีพ่อเอ้ยเจ้าก็เบิ่งข้อยดูดิอ้าย
เออ เป็นจั่งใด
ขาก็ใหญ่
เออ
ตาก็ใหญ่แขนก็ใหญ่
อุ้ย โอ้
พุงก็ใหญ่
เออแล้วมีแต่กินกับนอนหลายสมมันนะ
โอ๊ย ว่าสิออกกำลังกายลดความอ้วนนี่ล่ะ
บ่
เออ
เห็นบึบวับบึบวับว่าสิไปแข่งโอลิมปิกซั่นดอกว่า
โอ๊ย บ่ได้ไปแข่งโอลิมปิกไสดอก
บ่
แต่ประสาออกกำลังกายส่ำนี้นี่ วอร์มร่างกายข้อยก็เมื่อยแล้ว
เออเอา
เออ
<laughs> เออไม่หยัง
บ่ต้องเว้าหลาย
เออ
คือนานมาแท้
โอ้ยก็แวะศูนย์มาพันดวงอยู่พอดีช่วงนี้หน้าฝน
เออ
ฝนมันตกเล็งๆเล็งๆตกตกแน่เล็งแน่
เออ
พอมันเอาฝนเห็ดก็ออกกันบ่
แม่น
พอเอาฝนปุ๊บเห็ดออกคนไปหาเก็บมันก็เลยก่อเกิดให้มีการเชื้อราเกิดขึ้นตัว
เอ้า
พืชผักผลไม้คือกันน้ำต้มต้นน้ำดอกน้ำหยังเนี่ยมันเกิดเชื้อราตัว
แม่นบ่
นี่ก็เลยแวะซื้อไปป้องกันใช่เดี๋ยวนี้
บุญมามิกฟอส
นี่ล่ะป้องกันเชื้อราเลยล่ะนี่น่ะ
ฮ้วย คือบ่เอามาเผื่อข้อยแหน่
ไว้ก็คนบุ
เบิ่งดูนี่
ไม่หยัง
ก็สิบ่ได้ขออยู่บ่ซั้นน่ะ
นี่สิมาขอจังไดเนาะของเจ้าของกับผู้ขายอยู่
บ่ต้องเว้าหน้าเว้าหลัง
เออไม่หยัง
เข้าเรื่องเลย
ว่า
ไสล่ะลูกแบดข้อยน่ะ
ลูกแบต
เออ
โอ้ยเอานี่
ฮ้วยอ้าย
ฮะ
มันบ่แม่นลูกแบดอันนี้
ก็ลูกแบตอะไรเนี่ยเพราะว่าแม่แบตเดี๋ยวนี้
โอ๊ย มันบ่แม่นลูกแบดแบบนี้
ก็ลูกแบตตัวนี้ลูกแบตละนี่นะก็คิดว่ามอไซค์ตัว เบิดแบตแม่นบ่ก็เลยอันนี้ถือมาให้แล้วนี่
โอ๊ย ข้อยว่าลูกแบด
ก็นี่แหละลูกแบตคันแม่แบตมันต้องลูกใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ลูกแม่แบตหั่นน่ะนี่เอิ้นว่าลูกแบต
เฮ้อ
บ่เข้าใจบ่
เจ้าหั้นล่ะบ่เข้าใจไอ้สำรวย
เข้าใจ
ลูกแบดข้อยเอามาตีออกกำลังกายนี่แหม
ลูกแบตตีออกกำลังกาย
เออ
เอ้าก็ตอนโทรคือว่าลูกแบตตีออกกำลังกายซั่นน่ะ
โอ๊ย ข้อยท่าแต่แดดจนฝนตกแล้วนี่
หมายถึงว่าเอาลูกแบตมาแบตมาให้แน่ว่าสิว่าเป็นมอเตอร์ไซค์แบตเบิดไสเดี๋ยวนี้
โอ๊ย ขนาดฝนยังบ่เป็นใจบ่ได้ออกกำลังกายดอกข้อยมื้อนี้นะ
โอ้
ให้มันอ้วนอยู่นี่ล่ะอื้อ
อันนี้ซะนี่เด้อซั่นน่ะ
เอาไปคืนเขา
อ้าวอุตส่าห์ยืมเบิดมา
โอ๊ย
โอ๊ยเปลี่ยนบ่
เออ
ก็บ่บอกทีหลังโทรแล้วจนเจือแล้วว่าซื้อลูกแบตมาให้หน่อยเอาแบตมาให้แน่หั่นวะบ่แม่นแบตมอเตอร์ไซค์เนาะ
โอ๊ย
รู้เรื่องเลยฝนแฮ่งตกบัดนี้แฮ่งย่างแฮ่งเมื่อย
บ่ได้ออกกำลังกายอีหลีล่ะ ขนาดฟ้าฝนยังบ่เป็นใจ เฮ้ย ให้มันอ้วนอยู่นี่ล่ะ อื้อ